ถึงแล้วถนนหมายเลขยี่สิบสอง เฮ้ย นาย สู้กันเถอะ เครียดตั้งนานครับ ตามี่ โหนสวิต เปลี่ยนเป็น โอบาไลออน แค่ซอส ไอรอนเฮด เฮ้จะตีไม่เข้าสาร คอนฟูเล่ กูไม่น่าทุบไปท้าสู้มันเลยครับ สเต็ง ติดคอนฟิว ฮิว ฮิวได้ฮิวไปครับ ฮิวได้ฮิวไป ผมหลับรอครับ ถ้ามันจะฮิวขนาดนี้นะ ตัวอะไรวะเนี่ย skill อะไรเมื่อกี้ จบ โอ้โห ยาวครับ ยาว สองเก้าเจอครับ เป็นสามสิบเก้าครับผมสำหรับเมียโฟลเมียโฟครับผม โวนสวิต โอเค โอ้โหติด ติดพาราไลท์ เคไม อืม ฮิวครับผม พาราไลท์ฮิว Hyper Potion โอเค อืม อันนี้เอาของก่อนก็แล้วกัน ไม่ได้ ไม่อยากต่อสู้เลย เพราะว่ากลัวว่าตายแล้วได้กลับเมืองไง ตัวอะไรวะเนี่ย กวางสีน้ำตาล โอเคเรียบร้อย เสร็จแล้วหนึ่งตัว โอ้โห บัฟฟาโลเฟน ไง คุณบัฟฟาโล ตายครับผม super effect เลยทีเดียว เฮ้ย ตัวอะไร หัวหน้าหัวหน้าแก๊งพัดพัดมาเหรอ ใช่ครับ เขาคือหัวหน้าแก๊งพัดมา เฮ้ย หัวหน้ายิมเหรอ ครับ เอฟ หนึ่ง อ่าเขาให้ไอเทมให้เราครับผม เจอกันที่ถนนหมายเลขยี่สิบเอ็ด จับดิ อ่า โอเค โอ้ยเจอ Pokemon ในตำนานอีกแล้ว เซฟ เอฟ หนึ่ง โหลนสวิต เอื้อแคซอส ไหนก็มาแบบนี้ก็เปลี่ยนเลยครับผม ใหม่ก็จะตายแล้วผม เอาโคบาไลออนมา อิ้วมันแรงมากนะเนี่ย โอ้โห Hyper Potion เริ่มมาก็ได้ใช้แล้วผม ล็อกไซส์ มา save สองครับผม แคซอส อ่า save สาม ไปเลย อันต้าบอล โอ้โห ไม่กึกไม่กึกอะไรเลยครับผม ไปเลย อันต้าบอล มันชื่อว่าเทอร์ เทอราคิออน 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 เทอราไม่พอขี้อ้อนอีกต่างหากครับผม ได้ อือหือ เทอราขี้อ้อน จะเป็นของฉันฮะ ไม่ได้ว่ะ อือหือ เทอราขี้อ้อน ไม่ได้ เทอราขี้อ้อน ไม่ได้ เซฟเสียบ ไปเลย อันต้าบอล สอง สาม พึบ อ้า ไม่ได้ เซฟห้า ตาบอล หนึ่ง ไม่ได้ เซฟหก เซฟเจ็ด ไม่ได้ เซฟแปด อ่าเรียบร้อยผมได้เทราคิออนมาแล้วผม โอ้โหเสียไปหลายลูกแล้วเนี่ย โอเค ได้มาแล้ว นะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะ ไปทางไหนต่อกันดีครับผม อืม ของของ อะไรเนี่ย มาทางนี้ครับ ของเพียบครับ ไม่ใช่ของครับผม Pokemon ครับ โอ้โห อัปเกรดมาเรียบร้อยครับผม โวนสวิต กลับมา มา เอ็มโบ อืม เฟรมพาวเวอร์ อืม เดี๋ยวทำครับผม เอาของก่อน เลสชาร์จ ช่างพ่องครับผม เอ้ย แกงพลาดมากอีกแล้วผม อืม บังอยู่ครับ เอาพระเจ้า โอ้ พี่ฟี่ครับผม วนสวิต อืม สแคร์ซอส โอเค เดี๋ยว part นี้ครับผม เนื่องจาก อ่า แก๊งพม่าขวางทางอยู่ครับผม เดี๋ยวเราจะต้องกลับไปยังถนนหมายเลข ยี่สิบเอ็ด ครับผม เอาล่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำการ fly fly กลับไปยังตรงนี้ครับผม ไม่ได้หรอก ไม่ได้จริงๆด้วยครับ โอเค โอเค ไปเอา Pokemon ของเราก่อนครับผม โอเค ดีโพส เอา Pokemon ตัวนี้กลับเลยครับผม อ่ะ ต่อไปเป็นวินดอร์ครับผม วินดอร์ไอ้นี่ครับ เทราคิออน อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวขอจัด Pokemon ให้ชิงเฉงครับผม สวิส อ่ะ สามเทพอยู่พร้อมกันแล้ว คุณจอย ฮิวหน่อย โอเค ตอนนี้เราได้เทพครบสามตัวแล้วครับผม เอาละ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน part หน้าผม part นี้ก็ผมขอลาไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ